โอ้ ไปที่คนไทยครับ
เดินมาที่ว่างนะ
รู้เลย
ใช่เพราะว่า
แจ็คเก็ตไม่ตรงนะครับเดี๋ยวเรามีการให้ไม่ได้ชั่งน้ำหนัก ไป
ครับ Cub House Chonburi ครับใครที่ยังไม่ลงชื่อใบสมัคร
อันนี้ยังไม่ติดเลย อันนี้ไม่ติดสติ๊กเกอร์อ้าวเดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะเดี๋ยว
ครับ
ดูด้วยถ้าสติ๊กเกอร์ยังติดไม่ครบอย่าให้เข้ามา
มาแล้วเสื้อครับ แล้วก็ที่
ติดสติ๊กเกอร์ให้ครบก่อน
คุณ ไรเอ็มครับมาครับ
ก็กองได้
ที่โทกิครับ XL ครับ
เขา
เองครับเสื้อ
ดูด้วย ดูด้วย
ไซส์สูงสุดเรา คนไหนที่ตัวเล็กหน่อยก็อาจจะสลับกับเพื่อนนะครับได้ไซส์ไม่ตรงไซส์ก็สลับได้
สวัสดีครับ จะต้องราคาผมไม่ กล้ามหน่อย
ใส่เสื้อเพื่อการแข่งขันนะครับ ของความเป็นบ้านนอก ได้กลิ่นเลย ไอของความเป็นบ้านนอกทางมันจะแคบลงนิดนึง มันจะเป็นกลิ่นที่แขกเมื่อวานอ่ะเต็มแขกเลยใช่ ไถนาเป็นธรรมดาให้แล้วเอาไว้ย่ำข้าว นี่เป็นวิถีชีวิตของคนไทยเลยนะครับ ได้ครับได้ครับ
Present ครับ present
กันเข้าเต็นท์นะครับเข้าพีทมันจะภาษาแข่งเรียกเข้าพีททีมแข่งนะครับเข้าพีทเตรียมตัวแล้วนะครับ ได้ยินไหมครับเอ็ม เบาเลย สติ๊กเกอร์ยังครับยัง เรียบร้อยได้ของแจกกันเรียบร้อยนะครับทางด้าน IRC
น้องนักขี่ที่อยู่ในรุ่นการแข่งขันของเรามาตลอด แข่งกับ ยินดีด้วยครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับทาง กันทั้งหมด ปีนี้เป็นปีที่ 26 นะครับปีนี้ก็อยู่ในรายการนี้มา 23 เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่ เอาภาพนำอาวุธ กา แน่นอนระดับโลก ที่เสียงกับว่าเราเพราะว่าสมัยก่อน จักรยานยนต์แห่งประเทศไทยเขารับรองเราทุกครั้งที่เราไปจัด แล้วเวลามาแข่งที่นี่จากการโซนทหารบกที่ 4ท่านก็อนุญาตให้เราใช้ที่นี่ แล้วก็สนามหน้า ท่านจะได้มาร่วมกิจกรรมกันอีก นะครับเพราะฉะนั้น เราจึง ใหม่แล้วเดี๋ยว ให้กรเนี่ย นะครับ เวลาอัดตัวเองปั๊บบอกเบอร์
0 นะครับ 14 010 จะเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 นะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับทำความเข้าใจนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ แข่งรูปแบบ พร้อมเมื่อไหร่ครับไม่พร้อมปุ๊บ เรายักหน้าให้เขานะครับ พร้อมเมื่อไหร่เราก็ยักหน้านะครับ ยักหน้าเสร็จเขาจะยกมือขึ้นส่งสัญญาณให้ผมกด นาฬิกาข้างในนะครับ พอคุณยักหน้าให้เขาเขายกมือขึ้น คุณมองไปที่ไฟเขียวนะครับ ไฟเขียวลงเมื่อไหร่30 นาทีนะครับ ให้ซ้อมพยายามวิ่งกลับไปกลับเข้ามานะครับ วิ่งไปใหม่ ประมาณ 20 กว่าคันนะครับ ผมจะเอา 20 กว่าคันเนี่ยวิ่งคันละรอบหมด เพื่อให้มีเวลาเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มีใครงงไหมครับ เข้าใจอะไรไหมกลับมาที่ stage นะครับชั้นล่างชั้นบนมันติดคู่กันนะครับ อย่าให้มันดับนะครับถ้าใครดับไอ้ดวงหนึ่งดวงล่างเนี่ยดับนะครับดวงบนจะออกดวงขวานะครับคุณจะเข้าไปดูก็ออกไปดวงเดียว มีใครเข้าใจอะไรไหมครับ
สายไหม
เวลาที่จะออกสตาร์ท กรรมการจะให้คุณเดินหน้า
ดูพี่เขานะสมมตินะขับรถนะครับ ขับรถนะครับ
พี่
พี่วิวหลบหน่อยพี่วิว
นี่แหละ
ไม่ต้องขยับอะไรเลยจนกว่าไฟเขียวมันจะลงไฟเขียวลงแจ่มแล้วค่อยออกใครจะพ้นเวลาก็พ้นไปนะครับ เข้าใจนะครับอันนี้เข้าใจยังครับเข้าใจ
โอเคไหม โอเคนะ
เข้าใจนะครับ
นาฬิกาอยู่ซ้ายนะครับ
ครับ
นาฬิกา
เข้าใจครับถ้ามีหมาตัดหน้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะให้วิ่งใหม่
เงยไว้เงยไว้
เลยครับเชิญเลยครับสื่อมวลชนทุกท่านครับ เอาท่านครับ ตลาดเจริญยนต์ด้วยครับเชิญครับ ทำมาแล้ว DID พี่แจ๊ค ประวัติที่เราได้มาจัด
ไม่เข้าพี่ ได้ครับจะถ่ายกัน
ครับ เรียบร้อยนะพี่โก้นะ
บอกให้เลย
เราขอ เรามาสักนิดหนึ่งนะครับว่าทำไม
บอกให้จับธงด้วย
เราถึ มาใช้พื้น มาจัดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางตรงนะครับที่มณฑลทหารบกที่ 14 เป็นครั้งแรก เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพลตรีท่านก็ได้อนุเคราะห์ให้พวกเราได้มาใช้พื้นที่แล้วก็ในสนาม หน้าด้วยนะครับ วันนี้ นะครับ กุศลวงศ์นะครับนายทหารประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 14 มาเป็นตัวแทนนะครับก็ขอขอบคุณท่านและสถานที่ด้วย แล้วก็ จากสภ.เมือง ชลบุรีนะครับท่านพันตำรวจเอกณัฐพลนะครับพงดอนชาติ พันตำรวจโทสมัยพันสุวรรณา ที่เราได้มาจาก นะครับกิจกรรม ที่ นะครับได้กล่าวแนะนำนะครับ
ขอบคุณท่าน อยู่ร่วม มา ทางแบรนด์ IRC นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็สลับสับเปลี่ยนผู้บริหารมาตลอด แต่ผู้ชมฝ่ายงานต่างๆ ทาง วิโรจน์ครับ มีงานที่ ก็ และแน่นอนครับว่านอกจาก IRC แล้วก็จะมี DID นะครับส่วน DID นั่น 29 ปีปีหน้าจะ 30 ปีที่เกิดเมืองไทยนะฮะในนามของ IRC ครับ ของเศรษฐีโรจน์ ขอบคุณครับ และแน่นอนเลยว่า จากรุ่น วันนี้การแข่งขันประเภทนี้ คลองหลวงที่ส่งสนาม MSC มาเป็นเจ้าแรกแล้วก็พัฒนามาขอบคุณเด็กๆในวันนี้ดีใจมากดีใจมาก คุณ อนุวงศ์ นะครับ บริการเป็นเองขอบคุณคุณอลิสลาอุดมวุฒิวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัททางตรงยนต์นะขอบคุณมากนะครับ ทันทีที่เราได้รับ ผู้กอง อนุนะครับ ที่วันนี้มาเป็นตัวแทนของท่าน พันเอกอนุนะครับและก็ที่แน่นอน ที่ ขอบคุณประเทศด้วยนะครับ ให้ความร่วมงานประสานงานตลอดนะครับมีจังหวะฉุกเฉินที่สนามนะครับประโยชน์ที่คุณพกมอบยางให้กับตำรวจนะครับแล้วก็
ครับก็ขอบคุณประทีปแล้วครับ ผู้ อำนวยการทุกท่านแล้วครับนะครับก็ พาท่านเยี่ยม